สวัสดีค่ะ ทุกคนพี่กาแฟ สวัสดีค่ะก่อน ทำไมตัวเหม็นๆอย่าโดนอาบน้ำแน่เลย แล้วตาเปียวแหววนี่จะไปโซนแล้วค่ะทุกคน bye bye กัน bye bye พี่กาแฟไปโซนก่อนนะคะอ้าว bye ฟิว ไอ้โซนจริงจับแมงปอมาด้วยเอาปุ๊บปุยตายแล้วเล่นน้องเล็กโอ้โห ไม่ห่างน้องแมงปอเอาเปงปอแมงปอเลย เรามาทำกาแฟกันดีกว่า เอาเตรียมน้ำมาเรียบร้อยถึงขีดน็อตด้านในด้านล่าง แต่ยังไม่ได้บดกาแฟ มีกาแฟอยู่แถวนี้เราต้องบดมือเหรอเนี่ย ไม่ต้องได้ทำแล้วจ้า เป็น ผสมเป็นเมกาโน่ให้เรียบร้อยเลยเหรอนะ ใช่ผสมแล้ว เป็นเมกาโน่ หวานกลมกล่อมมากเลยแถวเนี้ย เดี๋ยวเอาไปทำเมนู นิดมี นมสตรอเบอรี่กับ อะไรนะ เมลอนนะเมลอนเมลอนเมลอนเลย แช่ฟรีซไปแล้วทั้งสองอย่างที่จะเอามาปั่นด้วยกันแล้วมาใส่นมเอ้ยใส่กาแฟค่ะ นี่ไง กาแฟนมสตรอเบอรี่เมลอน <laughs> ฟรีซแล้วมันก็คง ไม่ใส่น้ำแข็งดีกว่าเนาะเพราะเราจะไม่เติมความหวานอีกแล้วจ้า ใช้ความหวานจากนมสตรอเบอรี่กับตัวเมลอนเมลอนเมลอนเลย ออกเป็นเกล็ดมาทีเดียวเชียวแหละจะออกมาเป็นสีอะไรนะใช้ เมลอนในสีส้ม ไม่หั่นเพิ่มละ ชิ้นใหญ่ๆเท่านี้ รับรองได้ปั่นได้สบายสมูทตี้กันค่ะ ปั่นเลย จะให้มีแบบว่า เมลอนอะไม่ต้องละเอียดมาก แต่ดูแล้วสีชมพูชนะ นมสตรอเบอรี่ชนะค่ะ สีหาย กากของ เมลอนหายหมดแล้วโอ้ มีความล้น ล้นเหรอ อ๋อ เย็นชื่นใจแบบไร้น้ำแข็งเพราะทุกอย่างแช่ฟรีซ มันปนกันแล้วมันหอมละมุนอุ้ยตอนนี้หอมกาแฟ หอมละมุนทั้ง นมสตรอเบอรี่แล้วก็ทั้ง เมลอนเลยนะไม่น่าเชื่อเลยอะ เข้ากันมากเลยแต่ตอนนี้ สีข้างล่างเหมือนลาเต้ไปแล้วค่ะ มีความชมพูขึ้นด้านบน โอ้ยหอม ปั่นแป๊บเดียวเนียนละมุนไปหมด สวยเหมือนกันแต่ตอนนี้นี่อยากเห็นเวลา ถ้าเปลี่ยนกันแล้วลองเทใส่ตรงเนี้ยจะเป็นยังไงอู้ อ้าว คนกันหมดความสวยหายเลยคุณนิด ไม่เป็นไรนี่ถ่ายรูปตอนสวยๆไว้ละแต่เราไปชิมอันนี้กัน กาแฟนมสตรอเบอรี่เมลอนเมลอนเมลอนเลย ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน จิบด้านบนก่อน มันหอมมันเนียน ได้กลิ่นกาแฟมาแล้วนะ แต่ว่า เมื่อกี้นมสตรอเบอรี่นำ มาแล้วกินกาแฟนำ เมลอนตามนมสตรอเบอรี่ทีหลังพอคนเสร็จแล้วอะแต่เย็นสดชื่น ชื่นใจ ละมุนละมุนเหมือน ลาเต้อะเนาะลาเต้กับสตรอเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่กับ เมลอนอะเข้ากันมากๆเลยอะ เนียนละมุนสดชื่นอะยิ่งกินยิ่งอร่อยเนียนกริบเนียนกริบเลย สดชื่นที่สุดเลย หวานกาแฟแบบเหมือนหวานปลายลิ้นแล้วก็หวานลงคออยู่นะแล้วมีความนุ่มๆฟูๆละมุนละมุนเนียนๆนุ่มๆอุ้ย อร่อยมากเลยค่ะ